จะขึ้นไม่ได้ป่ะ
มีไข่
ตอนนี้มีอาหารอยู่ เวลากี่ทุ่มในวันนี้นะ สอง อีกสิบนาทีสองทุ่ม พานโจ้กับก้านเขียดมาถวายปีงมาพร้อม อัน ไอ้มิดก็เอาอัน ไปหาหน่อไม้ แล้วก็ ตำมะโถมาพร้อม อันนี้ก็ปิ้งไก่แล้วก็ปลาสลิด สามพันปี อันนี้จะปิ้งเขตอันนี้นะ
ครับแล้วครับอีกอยู่ครับเนี่ย
สามคาบก็จะมานี่ไก่อยู่นี้ โอ้ย ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคืนนี้เป็นคืนวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเกือบสองทุ่มละ พอดีไหว้พระสวดมนต์เสร็จตั้งแต่ หกโมงกว่าๆเนาะพานโจ้ก็เอาอาหารมาถวาย ฤาษีนะมันจะกินข้าวแรงก็กินนะผมไม่ได้ถือศีล งดวิกาลโภชนาได้ผม วันนี้ก็มีไก่ย่าง สามพันแปดร้อย ปีตั้งแต่มา แซ่บอันนี้ก็ แล้วก็ที่ไฮไลท์นี่มือนี่นะ หน่อไม้นี่นี่นี่ไอ้มิดเราไปหาก็จะเศร้าต้มแล้วนี่ แล้วก็ตำมะโทนี่ก็ตำไม่ไหม้ได้ รู้สึกว่าคนว่าว่ามาเพชรนี่ใช่เข้าไปนี่ แปดแสนรถสิบล้อหนึ่งหัวสั้น แล้วก็มีอันนี้คนว่านะ นี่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  นี่นี่นี่ อันนี้คือเขตด่านคนว่านะ เกิดมากก็หาก็เห็นเขตด่านนี่แหละมันเอื้อมเสริมอยู่คนว่านะ อ่ะนี่เป็นอาหารของสัตว์โลกก็เป็นอย่างนี้ล่ะ นะโบ่งมาโบ่งเข้ากันนี่นะ นี่นะแบบพิเศษนะ มีอันเดียวในโลกโอ้มีสองอัน
เท่าแบตเตอรี่แบบนี้
เอาตำมะโทนี่แหละก่อน โอ้เพชรอะไรจะให้แล้วฤาษี กินเพชรไม่ได้ฤาษีเนี่ย น้ำลายแตะเลยท่านผู้ชมนะ เฮ้ย อืม
อ้าว
อืมพอสู้ได้อยู่
จำ จำให้เพิ่นก่อน
เอาเอาเอา สบายเป็นเจ้า
อ๋อตำมันทู่เด้ออันนี้เอ้ย
อืม
กับเกี่ยว
อืม
ดีเด้อ
อ่ะตัดเพชรจะน้อยก่อน
อ้าวมีความสุขความเจริญเหมือนกัน
ตัดเพชรตัดเพชร อ่ะในการ
ของมากนะของฟิว
ติดหรือเปล่าครับ